สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูไอ้นี่นะฮะบอลวาล์วครับผมบอลวาล์ว ตรง ชักโครกนะฮะตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ มันรั่วครับรั่วตรงเนี้ยเนี่ย น้ำฉีดครับผม นี่ครับน้ำมันฉีดเปียกนองอะไรนะเห็นไหม เนี่ยน้ำพุ่งเป็นฝอยเลยฮะ ดูชัดครับผม น้ำพุ่งมาเป็นฝอยแล้วเนี่ยฮะ ผมจะเอามืออังมานะ ตื่นเช้ามา นองฮะมันฉีดกระเซ็นไปทั่วเราก็ไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหนพอเรามองดูอีกทีนึงอ๋อ ตรงนี้มันรั่วฮะเนี่ยตรงนี้มันรั่ว เลยทำการเปลี่ยนตัวนี้นะฮะ เปลี่ยนบอลวาล์วตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเครื่องมือก่อนฮะ เครื่องมือก็มี ประแจเลื่อน หนึ่งตัว แล้วก็บอลวาล์วซื้อมาแล้วเนี่ยซื้อมาจากห้างครับผมตัวตัวเนี้ยนี่ฮะ แบบสอง ทางออกสองด้าน แล้วก็เทปพันเกลียว หนึ่งม้วนครับผม อ่า อันดับแรกเราต้องไปปิด ปิดปั๊ม ดึงปลั๊กปั๊ม แล้วก็ปิด วาล์วน้ำฮะแล้วก็เปิดปล่อยน้ำทิ้งครับผม ให้น้ำเนี่ยมันตกโอเคน้ำหมดแล้วอ่าเราก็จะได้แกะเปลี่ยนง่ายๆครับผม เราใช้ประแจเลื่อนฮะ หมุนตัวนี้เลยครับ นี่ฮะ ใช้ประแจเลื่อนหมุนตัวนี้นะ นี่ออกแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ด้านนี้ฮะ หนึ่งตัว ยกดูว่ามันแน่นไหม ใช้ประแจเลื่อนนะ ได้ครับผม หมุนลักษณะนี้ฮะ ใช้มือหมุนครับตอนนี้ เพราะมันหลวมเราใช้มือหมุนฮะ แค่นี้เองครับผมก็ออกมาแล้ว นี่ฮะ มันล้าวครับผม ล้าวช่วงข้อต่อ แล้วเราก็เอา ของใหม่ฮะที่เราซื้อมานะ สวมอันนี้ก่อน สวม เราจะเทปพันเกลียวฮะ พันเกลียวพันไงฮะ อย่าพันบางมากนะฮะต้องพันหนานิดนึงเพราะว่าถ้าเผื่อบางมากมันจะไม่อยู่ ถ้าเผื่อหนาเกินไป เราจะขันไม่ค่อยเข้า ต้องพอประมาณฮะ ส่วนใหญ่ผมใช้ประมาณสัก ประมาณสักอ่า พันประมาณสักห้าหกรอบครับผม เนี่ยแค่นี้ก็ฮะ แล้วก็ไปขันเข้านะ เนี่ยในเมื่อเราพันเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็หมุนเข้าเลยฮะ เนี่ยแค่นี้ฮะเนี่ยพอมันตรงแล้วก็ตึงพอดีฮะ ก็พอละ เราก็ใช้สายยางเออไม่ใช่ยางฮะใช้ยาง แล้วก็มาสวม ใช้ยาง พัดไอ้ยางดำๆนะมาสวมตรง ตรงปลายนี่เหมือนเดิมนะแล้วก็มาขันเข้าฮะ แค่นี้เองฮะ ก็จะเลื่อนขัน ไม่ต้องขันแน่นมากนะตัวนี้มันเป็นพลาสติกฮะมันไม่แตก ขันพอตึงมือฮะพอน้ำไม่ซึมแค่นั้นเอง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ก็ขันเข้าไป เราใช้ปลาเจเลื่อนตัวเดียวฮะ หมุนเข้า ไม่ต้องขันแน่นมากนะเดี๋ยวขันขันแน่นมากมันจะแตกครับผม ขันพอตึงมือพอมันไม่ซึมก็พอแล้ว น้ำก็ใช้ได้เลยครับผม เสียบปลั๊กไฟ นะฮะ ก็เปิดวาล์วน้ำฮะ เปิดวาล์วน้ำจ่ายเข้าบ้าน นะ นะฮะแค่นี้ดูฮะเปิดวาล์วน้ำแล้ว มันจะแห้งสนิทครับผมไม่มีน้ำซึมแล้ว พอเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะพอเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วมันจะไม่ซึมแล้ว ทำง่ายๆฮะ ไม่ต้องตามช่างก็ได้ คนนี้เราทำได้เองฮะง่ายๆเลย แต่อย่าขันไปด้านขวามือนะเวลาเอาออกฮะต้องขันไปด้านซ้ายมือไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะหักคาครับผมหรือไม่ก็ท่อข้างในเกลียวข้างใน ถ้าเผื่อหมุนไปทางขวามือนะแน่นมากมากๆจนเกินไปอ่ะ บางครั้งจะทำให้เกลียวข้างในนะฮะเกลียวที่ท่อนะ มันร้าวมันแตกฮะ หรือเกลียวบรรลุจะเสีย ครับผม ต้องขันเทปปันเกลียวขันแล้วก็พอขันพอตึงๆมือฮะไม่ต้องขันแน่นมากขันพอตึงมือ แล้วก็พอแล้วครับผม โอเคงาน ซ่อมพวกเปลี่ยนอะไรพวกนี้มันง่ายฮะสำหรับ ช่างมือใหม่ก็สามารถทำได้ครับผม ลองลองทำดูนะฮะ ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับผม วันนี้ก็เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ